สวัสดีครับพี่น้องเจอกันช่วงไม่แรงนะครับ วันนี้กลินจะพามาเข้าครัวทำผัดกะเพรานะพอดีวันนี้ลุงเปิ้ลอยากกินอันนี้พี่น้องเปิ้ลอยากกินผัดกะเพรา ผัดกะเพรากุ้งหมึกกลินก็จะมาใส่พริกนะนะเรียกกระเทียมกับพริกกลินใส่พริกเป็นเม็ดเดียวนะฮะคลุกไว้แล้วก็จะมี ใบกะเพราวันนี้ใจเป็นกะเพราแดงนะมันจะได้กลิ่นฉุนๆหน่อยมันจะได้ ก็ดับกลิ่นคาวของผู้กุ้งหมึกฮะแล้วก็มีพริกพริกหยวกเนาะแล้วก็มี หอมใหญ่ตะเอียแล้วครับเดี๋ยวลิงจะมาผัดเพื่อเอาเลยครับเริ่มกันเลย ตั้งน้ำมันให้ฮ้อนนะพี่น้อง เจ้ากับกระเทียมกับพริกไป เจียวเลย เจียวพริกกระเทียมให้หอมพี่น้องเหย จากนั้นก็เอากุ้งกับหมึกมาผัด เรียบร้อยแล้วก็กุ้งหมึกลงไปผัดพี่น้อง ผัดกุ้งหมึกอ่าพอ มันเริ่มสุกนะครับก็เราก็ปรุงรสได้เลยพี่น้อง พอกุ้งหมึกเริ่มเลือกกันเลยเริ่มปรุงรสเลย ก็ น้ำมันหอย ซอสปรุงแม็กกี้หน่อยหนึ่งเพื่อความหวานเอาปัจจัยชูรสพี่น้อง แล้วก็ ผงรสดี ช้อนหนึ่งเหมือนเดิม เพราะถ้าทำกับข้าวให้หลุงกินกลิ่นจะมาใจชูรสขึ้นบ่ชอบกินชูรสนะฮะพริกไทย ซอสปรุงรส ซอสปลาเกี๊ยวนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำ เฮ้ยกลิ่นหอมขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย จากนั้นก็เอาผักที่เราเตรียมไว้นะฮะใส่ลงไปเลย ผักนี่ไผ่จะใส่ก็ใส่ก็ได้นะฮะแต่ลุงเพิ่นเวลาผัดพวกกะเพราที่ต้องมีผักมียังกินใส่น้อยหนึ่งกะเพรานี่เอาไว้ใส่ตอนที่เรายกลง เหยาะน้ำหน่อยเดี๋ยวพี่น้อง ถ้ากลินทำกินคนเดียวก็จะออกรสเผ็ดนะพี่น้อง ทำออกเผ็ดๆแต่นี้ลุงก็กินตัวกาใส่พริกหน่อยเดี๋ยวใส่มั้งฮู้ว่าใส่ เผ็ดหน่อยเนี่ยเพื่อกระเผ็ดแล้วเพราะเขาจะความฮ้อนความเผ็ดมาจากไอ้ใบกะเพราก็ได้พี่น้อง แล้วก็มันเป็นพวกของ อาหารเป็นทะเลเป็นกุ้งหมึกยิ่งกลิ่นก็จะบดใจน้ำตาลใส่เลยบตัดน้ำตาลเลยนะเมื่อเอาความว่างมาจากพวกไอ้ซอสเอา กับผักเอา พอผักเริ่มยุบก็มาชิมรสกันเลยพี่น้องเอ๋ย อืม พอดีแล้ว อุ้ยหน้าตาน่ากินขนาดกลิ่นก็หอมพี่น้องเลยข้าวฮ้อนไข่ดาวสักคนละฟองเนาะ ก็เรียบร้อยผัดกะเพรานี่ง่ายที่สุดเลยพี่น้องเหยกะเพราใบกะเพราก็เริ่มใส่ไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยด้วยเมนูผัดกะเพรากุ้งหมึกนะครับ เรียบร้อยปิดไฟตักข้าวฮ้อนๆเจียว เอ่อทำไข่ดาวก็กินได้เลยนะครับเป็นหน้าตาเป็นเนี่ยพี่น้องน่ากินก็ครับ กะเพรากุ้งหมึกนะครับอ่า ไผ่กึดเมนูอย่างบ่ออกกะลองเอาไปทำตามพอนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาตินี่ก็ปรุงแล้วแต่ไผ่ชอบกินนะครับว่าไผ่เป็นชอบไอ้ เผ็ดไผ่ชอบเป็นอย่างกันแล้วแต่ผักนี่จะใส่อย่างลงไปก็แล้วแต่บ่ใส่ก็แล้วแต่แต่ทีนี้กะลินก็จะใส่ผักลงไปสักหน่อยเนี่ยเป็นพวกเอ่อพริกหยวกไอ้อย่างเงี้ยครับใส่ไปเพื่อให้มัน อ่าเพราะเรากินกับข้าวพ่อลุงปิ้นชอบกินผักนะก็กะลินก็เลยผัดออกรสกลางๆเนาะพริกกระจายเม็ดเดียวถ้าเป็นกินคนเดียวแล้วพริกสักสี่ห้าเม็ด เผ็ดๆนะกินกับไข่เจียวไข่ดาวลำขนาดเลยพี่น้องอันนี้กะลินก็จะขอตัวตักข้าวฮ้อนๆไปนั่งกินนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กะลินตัวนะครับบ๊ายบาย